สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ วันนี้นำกระเป๋าจากแบรนด์ katespade นะคะ รุ่นนี้ชื่อ Jenny Wilson Road น้องสามารถใช้งานในลักษณะของ cross body ได้ shoulder bag ได้ top handle ได้ มาพร้อมกับสายโซ่ ซึ่งสามารถขึ้นไหล่ได้ top handle ได้ ภายในนะคะ จะเป็นช่องโล่งๆ ลักษณะแบบนี้เลย มีช่องซิปหนึ่งช่องค่ะ อันนี้คือป้ายนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นกระเป๋าเล็กๆ แต่ว่าเขาสามารถใช้งานได้หลากหลายนะคะ มาพร้อมกับสายยาว สายยาวถอดและก็สามารถปรับระดับได้ นี่ค่ะ ใช้ห่วงตรงนี้เกี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้เราสามารถใช้งานในลักษณะของ cross body ได้ shoulder bag ได้ top handle ได้ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ทุกคนเห็นห่วงใช่ไหมคะ เราก็แค่นี่ค่ะ คล้องไปตรงนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกัน ถ้าไม่ใช้ก็ถอดสายเก็บ บางคนอยากจะใช้เฉพาะสายโซ่อย่างเดียว ก็สามารถ นี่ค่ะ แม้จะมีสายโซ่น้องก็ไม่เกะกะนะคะ เผื่อเพื่อนๆถูกใจกันค่ะน้ำหนักของหนังเป็นหนังที่เบาค่ะ นี่ค่ะ ใช้งานได้ดี ความยาวอยู่ที่ประมาณ จากซ้ายไปขวาจะอยู่ที่เก้านิ้ว กระเป๋าสตางค์ใบยาวสามารถใส่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องโทรศัพท์ไม่มีปัญหาค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ เล็กๆ เผื่อใครชอบนะคะ ถูกใจชอบใจค่ะ กระเป๋าจาก USA ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบค่ะ